เครื่องนี้มาปีนึงแล้วนะคะ เขามีรุ่นใหม่ออกใหม่ เฮาก็ต้องไปตำเครื่องใหม่นะคะทุกคนค่ะ รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นใหม่รุ่นอัปเดตแบบบ่ต้องประกอบนะคะ เล่นเบิ่งว่ามันสิคือกันอยู่บ่ เห็นหลายคนนะคะ ถามเข้ามาว่าเครื่องรุ่นนี้กับรุ่นโตที่ข่อยใช้มันคือกันอยู่บ่ ความหมายอะ สิได้ลองให้ทุกคนรู้เด้อจ้ะ โอ้ แพ็คมาอย่างดีเลยนะ แล้วค่อยๆดึงออกมาเนาะ รุ่นนี้นะคะ เฮายังต้องได้ประกอบเองนะ เฮาสิได้ประกอบตรงเหยียบอันนี้มันนะคะ ทุกคนจำบ่ได้ หรือว่าตัวนี้ก็ต้องประกอบนำ จื่อบ่ได้ เหิงแล้ว ซื้อมาเป็นปีแล้วเนาะ ใช้งานมา แต่ตัวเนี้ยยกออกมาก็ใช้งานได้เลยเด้อค่ะ อ๋อ ใส่ข้างนี้เด้อ แล้วก็ใส่ข้างนั้นนะคะ อ่ะ เรียบร้อย นี่น่าจะเป็นตัวนาฬิกา คือตัวนี้นะคะ และตัวนี้ก็คือตัวปรับระดับได้ถึง 16 รุ่นเก่าบ่ได้เขียนเลขไว้ แต่อันนี้สิเขียนเลขไว้อยู่นะคะ อ่ะ ลองยืนเบิ่ง ก็เต้นได้คือกันนะคะ <laughs> เงียบมาก อ่ะ ให้ฟัง เงียบแฮง เงียบแฮงตัวนี้นะ
Oh, mommy, this machine look smaller and look better, right? Feel better or no? More smooth?
อันนี้มีเสียงอยู่นะ
Oh, making noises. Oh, making noises.
ตัวนี้มีเสียงกว่านะคะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าใช้มาปีนึงแล้ว แต่ตัวนี้เงียบ
More quiet, mommy.
อือฮึ
Nice, nice.
บอกอ่ะ เนี่ยความต่างนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้สิใช้ตัวนี้เต้นให้เบิ่งกันแล้วกันนะคะ เดี๋ยวสิลงคลิปเต้นกับตัวนี้เด้อ อ่ะ โอเค ไปแล้วค่ะ